มีไข่ด้วยนะ โลละสองร้อยนั้นร้อยห้าสิบ
ลูกเต๋าค่ะ
อ๋อ ลูกเต๋า อ่า ลูกเต๋าสี่สิบบาท นิ่มๆเนาะ
ใช่ค่ะ ผักใช่หน่อไม้ เกี๊ยวชิมได้นะคะ
เป็ดพะโล้นะครับ เป็ดย่างจ่าเชิด เจ้าแรกในสามชุกสุพรรณ น้ำท่วมทางเดินตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับผมนะ น้ำขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ อยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับ วันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวพามาดูตลาดสามชุกสุพรรณบุรี ตลาดร้อยปีนะครับ ตลาดเก่าแก่ เดี๋ยวพามาชมอัปเดตนะครับผม อ่า ลุงน้อยมาสี่เดือนก่อนนะครับ ก็มาช่วงห้าโมงเย็นนะนะ ตลาดเขาก็ปิดประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมนะ มีทุกวันนะครับผม แต่ว่าวันนี้มา อันนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับผม ลุงน้อยพามา เดินดูตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ สามชุกร้อยปีนะครับ ตลาดร้อยปี บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นบ้านห้องแถวนะ เป็นไม้ไม้บ้าน บ้านไม้ครับผม แล้วก็มีพวกเสื้อผ้ามีนะครับกำลังฮิตเลยเสื้อผ้าเนี่ย แล้วก็จะมีลูกชิ้นตรงนี้ลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นยักษ์
ชิมได้นะคะเลือกได้จ้า
อ่า ลูกชิ้นยักษ์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม วันนี้
อืม
อืม เป็นแบบ
ชิมได้นะคะ
ชิมได้ด้วยนะเคยเคยกินละ
ชิมได้
เคย เคยมาซื้ออยู่
พี่เคยมาซื้อ
<laughs>
เคยมาถ่ายด้วยใช่ไหม
เคยมา อ่ะชิมได้
ชื่อยูทูบอะไรนะพี่
ลุงน้อยchannel
อ๋อ
อืม
จำได้ พี่เคยมาถ่ายหนูจะอยู่ตรงนู้น
<laughs> จ้ะจ้ะ
มาตอนเย็น
มาตอนห้าโมงเย็น
ใช่ใช่
พอดีตอนนี้ก็
โอ้ยคนเงียบพี่
คนเงียบเหรอ วันนี้วันเสาร์นะ
ไม่ค่อยเยอะนะใช่เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อย
เออ
หลังๆคนน้อย
คนน้อยเหรอ เดี๋ยวโปรโมทให้เนาะเศรษฐกิจมันเงียบด้วย
เศรษฐกิจก็ อ่า
แต่ก็เรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโปรโมทให้ มาได้เลยเนาะ
จ้า
อ่ะ เชิญชวนหน่อย
ฮะไม่ไม่ได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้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  โอเค
พี่อยู่เคยมาถ่าย
<laughs> เดี๋ยวจะมาถ่ายนะก็มาถ่ายมัน อันนี้เท่าไหร่ขายไง
อันนี้หนึ่งกิโลกับสี่ขีดพี่จ๋าร้อยแปดสิบบาทค่ะราคาเดิม
อืมร้อยแปดสิบบาท
ถ้าเป็นกล่องกล่องละร้อยค่ะพี่น้ำหนัก
อืมกล่องละร้อย
อันนั้นก็ลูกละร้อย
น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่
หกขีดจ้า
หกขีดเนาะ กล่องละร้อยนี่ร้อยหกสิบ
ร้อยแปดสิบ
เอาร้อยแปดสิบโลสี่อ่ะ
โลกับสี่ขีด
อ๋อ โอเค แล้วก็เป็นไม้ไม้เท่าไหร่ครับ
มาได้ยี่สิบสามไม้ห้าสิบค่ะ มีหมูมีเนื้อ
อืม อันนี้เบลเลอร์เลยไหม
รสชาติเดิม
อันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะไม้
ยกหน่อยยกหน่อยนะพี่
<laughs> อืม มาอุดหนุนได้เนาะ แบบเป็นเอาแบบนั้นก็ได้
ค่ะ
เอาแบบที่ยังไม่ปิ้งไม่ย่างก็ได้เนาะไปทำกับข้าว
ได้ ได้ค่ะพี่ข้าวผัดกะเพราอร่อยนะ
เออนะ อืม อันนี้ก็คือเอาไปกิน อันนี้สุกกินได้เลยอ่ะ
สุกแล้วทานได้เลย
ทานได้เลยนะครับผม ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละร้อยค่ะ
อืม ร้อย อันเนี้ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนาะ โอเค มาได้เลยอยู่หน้าตลาดเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เปิดกี่ เปิดกี่โมงครับตลาด
ตลาดนี้เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น อ๋อ ก็มีทุกวันใช่ไหม มีทุกวันก็ ก็เชิญชวนเลยนะครับ นักท่องเที่ยวมาได้เลย เป็นตลาดที่ขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีเลยนะ
เอามาได้เลยค่ะ มีของขายหลายอย่างจ้ะ
<laughs> มีของขายหลายอย่างแบบแปลกๆข้างในมีเยอะแยะเนาะ
ขายเยอะค่ะ ข้างในก็
เดี๋ยวพี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในก่อนเนาะขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่
จ้าจ้าเดี๋ยวมาอุดหนุน
ได้
เนาะ อร่อยอยู่ไปเดี๋ยวพาเดินดูก่อน ของโอ้ของกินเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นผลไม้ดองเนาะ อืมแช่อิ่มแช่ดอง อ่ะมาเดินครับผม อยู่หน้าตลาดนี่นะ มีปลาเค็มนะครับผม อันนี้ไอติม ไอติมกะลาเหรอ
ครับผม
<laughs> เป็นไง ใส่กะลาอย่างเงี้ย
ครับผมใส่กะลาก็ได้ใส่ถ้วยกระดาษก็ได้ครับ
อืม แล้วก็ยืนกินอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
อ๋อ มีกะลาแบบนี้ท่าท่าดี อากาศร้อนๆน่าจะโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ขายยังไงพี่กะลาแบบเนี้ย
แบบแบบนี้สี่สิบครับพร้อมกินครับถ้าแบบนี้สามสิบพร้อมกินครับ
อืมอืม อืม โอเค โอเค น่ารักดี
ห้าสิบไม่มีห้าสิบหมดทำไม่ทัน
อืม ใช้เอากะลามาทำกินแล้วก็วางไว้ดิยืนกินตรงนี้เหรอ
ก็เอาไปเลยก็ได้ครับพี่
อ่ะอันนี้เอาไปได้เลยเหรอ
ให้เลย ครับผม
อ๋อ <laughs> หรือจะเอามาคืนก็ได้ใช่ไหมอันนี้ถือว่าขายเลยใช่ไหม
อืม ครับผม
อ๋อ เอาไปได้เลยก็ได้ครับแบบนี้
ครับ
อืม ก็เป็นเอกลักษณ์เนาะทำน่ารักน่ารักเอากะลา โอเคโอเค เดี๋ยวพาเดินดูข้างในก่อน ขอบคุณนะครับผม
ครับ
ครับครับครับไป แล้วก็มีปลานะครับปลา ปลา ปลาแรด ปลาแรด อันนี้ปลาเลย
ปลาแรดปลาม้า
ปลาแรดปลาม้าโลร้อยแปดสิบบาท
ทับทิม
ทับทิมก็ราคาเดียวกัน
ครับ
อืมปลาสลิดสองร้อยมีไข่ด้วยนะ โลละสองร้อยอันนั้นร้อยห้าสิบอันนั้นร้อยห้าสิบอืม ปลาแดดเดียวมีไข่เต็มท้องเลยครับ จะมาได้เลยนะตลาดสามชุกสุพรรณบุรี นี่เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็น ไปขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวแนะนำให้ ไปเดินนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวเยอะนะ มาเดินเที่ยวมาพาเด็กๆมาเที่ยวนะเป็นขนมน่ารักน่ารักก็มีนะครับ สามอย่าง สามอย่างร้อยสามห้า มีหม้อแกงมี อ่า ขนมไป อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลูกเต๋าค่ะ
อ๋อลูกเต๋า อ่าลูกเต๋าสี่สิบบาทแล้วก็พวกกะละแมเนาะ สองร้อยซื้อไปกิน เด็กชอบไหมเนี่ย นี่จ้ะ สี่สิบสามกล่องร้อยอ่ะเดินดูก่อน นี่ มาเที่ยวได้นะครับเป็นหมู่คณะเป็นทัวร์เป็นอะไรก็ได้นะครับผม ก็ตลาดกว้างขวางครับเดินสะดวกสบายครับผม เด็กๆมาทัศนศึกษาก็มีนะ อ่าทำกันใหม่ๆแบบนี้ นี่อันนี้ ข้าวหลามข้าวหลามเข่ง ข้าวหลามเข่งก็ อืม
ชิมได้นะคะ
เจดาเปี๊ยะขนม
ค่ะ
ขนมสด
ไข่เค็มชิม
ขนมเปี๊ยะมีนะครับผม
ชิมก่อนได้
มีให้ชิมด้วยเลยนะ
ชิมได้นะคะพี่ไส้ฟักไส้ถั่วไส้เผือก
แบบนี้นะ อันนี้เท่าไหร่พี่
ลูกละร้อยห้าสิบค่ะไข่ห้าใบค่ะ
อืม อย่างนี้ล่ะ
ชิมได้ค่ะ
ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะชิมก่อนค่ะพี่ถั่วไข่เค็มค่ะฟักไข่เค็ม
อืม มามาชิมให้ดูก่อน
ชิมได้เลยค่ะไข่ห้าใบนะคะ
อืมไข่ห้าใบเลยเหรอลูกนี้นะ
ค่ะ แป้งนิ่มค่ะเปี๊ยะนมสดค่ะนอกตู้เย็นห้าวันนะคะในตู้เย็นสองสัปดาห์นะคะ
อืม อืม มันจะนิ่มๆเนาะ
เปี๊ยะค่ะ เปี๊ยะชิมได้นะคะไส้ฟักไส้ถั่วไส้เผือกค่ะพี่ชิมก่อน
ใช่ไหมครับ ปลาเค็มปลาเผือกมือ
ฟักไข่เค็มถั่วไข่เค็มค่ะชิมได้เลยค่ะลูกละร้อยห้าสิบไข่ห้าใบ
อ่ะได้เลยครับ อร่อยอร่อย
เปี๊ยะนมสดค่ะชิมได้เลยค่ะ
อืม เบอร์โทร
ชิมก่อนได้นะ
ชิมไหมชิมไหมล่ะ
ชิมได้เลยจ้ะ
ฟักไข่เค็มค่ะถั่วไข่เค็ม
อร่อยอร่อยร้อยห้าสิบบาทครับ
ลูกละร้อยห้าสิบไข่ห้าใบนะคะ
ไข่ห้าบอย ไข่ห้าฟองห้าใบ อืม
ร้อนๆอยู่เลยนะคะ
อร่อยจริงนะครับผมนิ่มนะไม่แข็งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดินก่อนพาเดินดูก่อน จมก่อนมันมีเนี่ยลูกชิ้นเหมือนกันครับ พานุชิ้นยักษ์ นี่ครับผม มีให้ชิมด้วยนะทุกร้านเลยนะครับผม มีขนมสาลี่ก็มีนะครับผม สาลี่เผือกไข่เค็มมีนะครับเผือกมีหม้อแกง หม้อแกงสี่สิบบาทสามพันร้อยนะครับผม แบบนี้ได้ครับผมขนมเยอะของกินเยอะครับผม แล้วก็ ปลาเค็มปลาสลิด ถาดละร้อยมีนะครับผม ปลาส้มไร้ก้างปลาจีนครับผม แบบนี้เลย อืม ของกินเยอะมาได้เลยครับผม เชิญเลยนะครับกล่องร้อยนี่ครับผมแบบนี้เลย มาได้เลยครับผมวันนี้จะวันเสาร์ก็จะประมาณเที่ยงแล้วนะตอนนี้เข้ามาประมาณเที่ยงเปิดถึงประมาณห้าโมงเย็นทุกวันนะ เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ไม้ละยี่สิบบาทค่ะหกไม้ร้อยกันเลย
ทุกวันนะครับนะ มาได้เลย อันนี้ร้านใหญ่เลยนะ
แหวะเข้ามาชิมได้นะคะด้านหน้าชิมฟรีเลยค่ะ
อิสลาลูกชิ้น
ไม้ละยี่สิบบาทจ้ะหกไม้ร้อยกันเลยค่ะ
อ่า โอ้โห
ลองชิมก่อนได้จ้า
อันนี้ก็ยี่สิบบาท <laughs> อันนี้ไม้เท่าไหร่
ลูกใหญ่ร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า
ร้อยห้าสิบ
ไม้กลางไม้ละห้าสิบบาทไม้เล็กไม้ละยี่สิบค่ะ
อันอันห้า นี่ยี่สิบเหรอ
มาดูไม้เป็นเนื้อหมูนะคะ
อันนี้ยี่สิบน่ากินนะ
สองเนื้อหนึ่งน้ำจิ้มราดเลยไหมจ๊ะ
น่ากินนะ
น้ำจิ้มราดเลยไหมจ๊ะ
อ่ะราดเลยค่ะ
ได้จ้า
นี่น้ำจิ้มมาดูน้ำจิ้ม
เป็นผสมค่ะในถ้วยคือผสมสองอย่าง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนั้นซีฟู้ด
ซีฟู้ดผสมแบบนี้ใช่ไหม
เอาผสมเหมือนด้านหน้าเลยค่ะสามรสเปรี้ยวเผ็ดหวาน
อืมอ่าอร่อยเลย
ซีฟู้ดกับมะขามผสมกันจ้ะ
จ้ะ น้ำจิ้ม ร้อนๆเลยขายถึงกี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ
ประมาณค่ะลูกค้า
เปิดกี่โมงครับ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งเหรอแล้ววันจันทร์วันอะไรล่ะ
ใช่ ถ้าวันธรรมดาก็แปดโมงค่ะลูกค้า
แปดโมงอ๋อเช้าถ้าวันเสาร์ที่จะปิดจะเปิดไวหน่อยเจ็ดโมงครึ่งเนาะคนคนก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้มีข้างในมีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืมเชิญเลย กินลูกชิ้นเนี่ยอร่อย
แม่ขาย
นี่ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีแคบหมู แคบหมูก็มีถุงเท่าไหร่ครับเงี้ย
ร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า
ร้อยห้าสิบ
มีให้ชิมด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ โอ้นี่เป็นกล่องก็มีนะครับลูกชิ้นอันนี้กี่กิโล
อันนั้นจะเป็นโลโลละร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โลละร้อยห้าสิบมีน้ำจิ้มให้เหรอ
ให้สองอย่างเลยจ้ะ
อ่าน้ำจิ้มให้สองอย่างเลยนะร้อยห้าสิบโลละร้อยห้าสิบ ถุงละโลเป็นกล่องแบบนี้ก็มีลูกใหญ่ลูก ลูกเล็กก็มี ไซส์กลางก็มีเนาะ โอ้นี่น้ำจิ้มเลย
อันนี้จะเป็นโลละร้อยห้าสิบด้านนี้เอ็นร้อยแปดสิบ
อืม แล้วน้ำจิ้มขายยังไงอ่ะ
น้ำจิ้มเหรอคะถ้าซื้อหนึ่งโลแถมน้ำจิ้มให้สองขวดจ้ะ
อืม อันนี้ขายปีกขายด้วย
ถ้าขายก็ขวดละสามสิบห้าบาทอันนี้ขวดละยี่สิบห้าขวดเล็ก
สามสิบ อืม อืมแบบนี้อันนี้กองละห้าสิบบาท ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบบาทปลาสลิด อันนี้ร้อยเก้าสิบบาทปลาม้าปลาม้าปลาแรดปลาช่อน
นะคะ ชิมได้ค่ะ
เหมือนลูกจากป่ะ
อันนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่ใช่ลูกจากอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คนละอย่างกันใช่ไหม
ทำไม
ชิมได้
ทำไม
เราไม่เคยเห็นเลยลูกลานลูกเล็กๆแบบนี้อ่ะ
ค่ะลูกเล็กๆค่ะ
ได้
อืมมันก็จะหอมหน่อย
พวงเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย
เออ
ไอ้ชื่ออะไรวะไอ้
เหมือนลูกหมาก
อันนั้นหนึ่งร้อยค่ะ
แต่นิ่มๆเนาะอืม
โอ้ไอ้ไอ้ยามยาม
อร่อยเลย
ไอ้มันก็
กล่องเท่าไหร่ครับห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบค่ะ มีห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบ
อืมอันนี้มันเชื่อมหรืออะไร
เชื่อมค่ะเชื่อมแล้ว
เออใช่ต้องก่อน
อืมลูกลานเนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ห้าสิบบาทจะสะดวกทานได้เลยนะคะ
อืมอืม
อันนี้เนื้อเยอะค่ะ ตัวนี้ออกลูกครั้งเดียวตายได้ห้าสิบหกสิบปีนะคะ
อืม
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ใส่น้ำแข็งทานเลยก็มีค่ะ
ตีลูกแล้วก็ตายเลยเหรอ
ตายค่ะออกลูกครั้งเดียวห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบ
ค่ะมีลูกแล้วตายเลยค่ะ
<laughs> โอ้กว่าจะได้กินเนาะ
ปีแล้วแต่ต้นนะคะ ชิมได้ค่ะมาจิ้มได้เลยค่ะชิมรสชาติก่อนได้ค่ะอันนี้ร้อยห้าสิบเนื้อเยอะค่ะ
กินเสร็จก็ตาย ออกลูกก็ตาย อืมเกิดจากที่ไหนอ่ะต้นมัน ต้นมันมาจากไหนอยู่ที่ไหน
ต้น ขึ้นทั่วไปค่ะ ขึ้นขึ้นที่ดอนๆออกลูกครั้งเดียวตายบางต้นก็เจ็ดสิบแปดสิบปีนะคะ
ออกแล้วก็ตายโห แปลก
ใส่น้ำแข็งทาเลยก็มีนะคะ
<laughs> แบบอ๋อแบบนี้เลย
ค่ะ
โอเค
ตัวนี้ออกลูกครั้งเดียวเลยค่ะ
อันนี้
เป็นผลไม้โบราณค่ะอันนี้ก็สะดวกค่ะทานทีละกล่องได้เลยค่ะแช่ฟรีซก็อยู่ได้หลายเดือนนะคะ
มันเย็นเนาะ อ่ะ เอากล่องนึง
ใส่น้ำแข็งไหมคะ
เอาใส่เลยก็ได้
ใส่น้ำแข็งทานเลย ใส่แก้วให้นะคะ
จ้ะ ใส่แก้วเลยครับ
อันนี้ไม้ทิ้งนี่เลยค่ะ ใส่แก้วให้ทานค่ะ
อืม ก็อร่อยดีของหายาก
ลูกลานลอยแก้วค่ะ ผลไม้โบราณค่ะห้าสิบหกสิบปีกว่าจะมีลูกนะคะ
อืม ลูกลาน
ถ้าออกลูกครั้งเดียวตายเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยลูกลานลอยแก้วอ่า
ค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
แบบนี้เลย
จะเป็นของฝากได้นะคะ
หาหากินยากหากินยาก
เอาหมดไหม
ค่ะเป็นผลไม้โบราณค่ะ ลูกลานลอยแก้วค่ะ
จ้ะ
สองสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
จ้า เอา
ใส่น้ำแข็งไหมคะใส่น้ำแข็งสักครู่นะคะ
มาใส่น้ำแข็งได้
ใส่น้ำแข็งทานเลย
อืมนานเลย
ไม่ก็ดีกว่า
นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทจ้า แล้วก็ร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นห้าสิบบาทจ้า
ขีดหย่อนนิดนึง อีกขีดนั้นคิดยี่สิบบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
เอาหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วรับอันไหนดีคะ
อ๋อหน้าแก้วน่ารักเลย อืม
อันนี้จะเป็นมะพร้าวเนื้อกับแป้งนะคะ
มะพร้าว เหลือสิบบาทเอาสักสามสี่ชิ้นนะสี่ชิ้น
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อ่ะ นี่จ้ะ มะพร้าวอ่อนได้ไหมพี่
อันนี้จะเป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ
น้ำหอม อะไรนะ
มะพร้าวทึนทึกค่ะไม่อ่อนมากไม่แก่มาก
อ๋อมะพร้าวทึนทึก อืมทึนทึกก็เริ่ม <laughs> ไม่อ่อนมากใช่ไหมปานกลาง
อันนี้ก็เป็นสูตร สูตรดั้งเดิมแบบโบราณสมัยก่อน
อ๋อ ดั้งเดิมโบราณใช่ไหม
อ่า
อ่ะสี่ชิ้น
แล้วสามชิ้นนะคะ
เอาสี่ก็ได้สี่ อันนี้อะไรเนื้อเผือกเหรอหรืออะไร
อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวดำ
อืมข้าวเหนียวดำ อ่ะ มันร้อน จ้า YouTube ครับพี่
เดี๋ยวจะไปกดติดตามค่ะ
จ้า <laughs> อ่ะฝากร้านได้เลยนะพี่นะ
ค่ะ
ฝากร้านได้นะร้านชื่ออะไร
อ่า ร้านบ้าบิ่นเตาถ่านค่ะ
อ๋อบะบินเตาถ่านเนาะ
ใช่ค่ะ มีเจ้าเดียวค่ะซอยหนึ่ง
อ่าชื่อชื่อร้านบะบินเตาถ่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจ๊จิ๊บเจ๊จิ๊บ
โอเค เจ๊จิ๊บเหรอ อ่ะผมฝากช่องติดตามเลยนะครับผมแนะนำให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับผมเจ๊จิ๊บเนาะ
แต่
บ้าบินเตาถ่านมีเจ้าเดียวครับผม
ซอยหนึ่งค่ะมีเจ้าเดียวค่ะ
ซอยหนึ่งนะ มีซอยหนึ่งนะ ซอยหนึ่งจะของกินเยอะมากเลย
ใช่
อ่ะ
ซอยหนึ่งเจ้าของกินเยอะ
ของกินเยอะเลยใครเชิญเชิญเชิญเลยนะครับผมมาได้เลยนะพี่เปิดกี่โมงครับ
เอ่อประมาณเก้าโมงอะค่ะจะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนะคะ
เก้าโมงใช่ไหม เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์พี่ไม่ได้ขายอ่ะ
วันจันทร์จะขายเป็นข้าวเกรียบค่ะ
อ๋ออันนี้เสาร์อาทิตย์นี่ก็ได้ขายใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์ถึงจะขายบาบิน
<coughs> เสาร์อาทิตย์ได้ขายนะ ธรรมดาก็ขาย
แบบดิบยังไม่มาค่ะของยังมาไม่ถึง
ขนมอย่างอื่นนะ โอเคขอบคุณครับพี่ครับผมไป
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไป มาได้เลยนะ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบก็มี แล้วก็บ้าบิน เสาร์อาทิตย์นะมีแค่เสาร์อาทิตย์ อันนี้ปลาแดดเดียว ปลาสลิด เดี๋ยวดูปลาสลิดตัวใหญ่นะ อืมโลละร้อยปลาช่อน ปลาหลด กองละร้อย ขนมเยอะของกินเยอะครับผม มีตรงนี้มี ขนมมีก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อ่านี่นะ แบบโบราณโบราณนะบ้านไม้โบราณนะครับผม อันนี้ข้าวหมูแดงอ่ะ เออหมูแดงหมูกรอบมีนะครับผม เป็ดพะโล้มี อืมเป็ดพะโล้นะครับ เป็ดย่างจ่าเชิด เจ้าแรกในสามชุกสุพรรณบุรี เนี่ยนะครับ ซอยหนึ่งนะ ไปพาเดินขึ้นสะพานพรประชา พรประชาครับผม ตรงนี้จะเป็นทางรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้อย่างเดียวนะครับผมขึ้นลง รถใหญ่ไม่สามารถขึ้นได้นะ แล้วก็คนเดิน ฝั่งซ้ายขวานะ จุดชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ครับตรงนี้ นี่ อ่ะ แล้วข้ามคลองนะครับผมนี่คือแม่น้ำท่าจีน อู้น้ำท่วมแล้วครับผม น้ำขึ้นเลยเนี่ย เออน้ำท่วมทางเดินตรงนี้ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับผมนะ น้ำขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะขึ้นตลาดแล้วครับผม นี่น้ำกำลังมานะ ดูน้ำไหลเชี่ยวอยู่นะ เส้นนี้มาจาก นู่นแหละ ชัยนาทนะครับผม อันนี้ขนมเปี๊ยะครับขนมเปี๊ยะนมสด ไส้แตกเลยครับผมเบอร์โทรนี่ครับผม อยู่ริมนี่แหละครับทางขึ้น สะพานพรประชา เนี่ยครับผม สนใจก็โทรมานะครับผม ชิมได้ด้วยนะครับชิมก่อนซื้อได้ด้วยครับผม
ข้าวใบบัวอยู่ด้านในนะครับ
ประมาณนี้
ของขึ้นชื่อตลาดร้อยปีออกรายการปัญญาห้าดาว
อืม อ๋อข้าวใบบัว
ครัวคุณต๋อยอร่อยร้อยเส้นทางถนนคนเดินย้อนรอยตลาดสดสามเป้าเลยครับ
อืม มาเชิญเลยนะครับผม อันนี้เข้าไปดูได้เนาะ
ด้านในครับ
ด้านในอ๋อข้าวห่อใบบัว
อยู่ด้านนี้เลยฮะข้าวห่อใบบัว
ไปข้างในนะครับเชิญเลยนะ เดี๋ยวพาเดินดูข้างใน เดี๋ยวเข้าไปซอยทางนี้ครับผม ซอยหลังนี่นะ <coughs> คนก็เริ่มมานะมันจะบ่ายโมงแล้วประมาณบ่ายโมง ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงสิบนาทีตอนนี้บ่ายโมงสิบนาที อ่าอันนี้เป็ดย่าง อ่ะ เป็ดย่างซอยหนึ่งขายดี ไปมาเดินดูข้างในต่อ ของขายเยอะแยะมากมายขนม ปลาช่อนปลาเค็มปลาอะไรมีหมดครับผมปลาช่อน อันนี้สองร้อยยี่สิบอืม นี่ค่ะ ปลาม้ามีปลาแรดมี ปลาแรดนะสองร้อย ไปดูปลาสลิด อืมปลาแรดสองร้อย
นี่แม่กำลังอยู่ร้านซื้อปลาม้าอยู่นะจะเสร็จแล้ว
ปลาม้าสองร้อยครับผม
อะไรดีคะ พ่อก็เดินกับแม่ผ่านไป
แต่ปลาสลิดตัวใหญ่ ปลาสลิดตัวโลเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่สองห้าตัวย่อมสองยี่ค่ะ
โล อืม สองห้าสองยี่อืมตัวใหญ่
ชิมได้เลยนะ
เนี่ยขนมไข่เนยสดมี เจ้าดังตลาดร้อยปีสามชุกอันนี้ครับ
แช่เย็น
ไปซื้อฝากเด็กๆก่อน ชิมแล้วอิ่มแล้วเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวพี่ ชุดละร้อยเดียวมีให้ชิมนะคะ
อืม อืม อันนี้รวมใช่ไหม
ใช่ค่ะรวมได้ทุกรสเลย
อ่าชิมก่อนได้ไหม
จากชิมดูก่อนได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วอิ่ม
แช่เย็นนุ่มๆเลยอันนี้หยิบชิมได้เลย
กินไม่ไหวแล้วจุก
เราแช่เย็นออกมาให้ชิมเลย
อ๋อแช่เย็น
แช่เย็นยิ่งนุ่มยิ่งอร่อย
อืม แล้วฝากเด็กๆบ้านไม้ตึกแถวแบบนี้โบราณโบราณ
จ้า
อ่ะ พี่เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้เท่าไหร่โลนึงเหรอ
อันนั้นหกอันนั้นครึ่งกิโลจ้า
อืม
ถ้าโลละร้อยแปดสิบบาท
อืม เอาอันนี้ครึ่งโล
นะเก็บค่ะ
แล้วก็เป็นเอ็นมีไหม
เอ็นไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเอ็น
หนูไม่ได้ทำพี่ถ้าเอ็นมันราชาบานานามันแข็ง
อืม อืมอันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อืมอันนั้นแหละ เดี๋ยวพี่เอาไปทำกินเอง
พี่หนูคิดแปดสิบบาท
อ่ะ
ถ่ายอยู่นะคะ
อ่ะทานอะไรไหม
คิดก็แปดสิบบาท
อ่าลดให้ใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
<laughs> อ่ะ เออ เดี๋ยวไปฝากเด็กๆขอบคุณนะครับผมนะมาได้เลยนะฝากร้านด้วยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ค่ะ
ร้านเนี้ยร้านแรก ประจำเหรอตรงเนี้ย
หนูอยู่ตรงเนี้ยประจำค่ะเพราะวันธรรมดาหนูอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็ตรงนี้แหละอันนี้คือซอยอะไร
ซอยอันนี้ เขาเรียก
มีซอยสิบสองด้วยเหรอ
ซอยสิบสองค่ะพี่
อืม อ๋อซอยสิบสองมีถึงซอยสิบสองเหรอมีกี่ซอยทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ ก็คือตลาดอยู่ข้างในมันมีสี่ซอยพี่มีซอยหนึ่งซอยสองซอยสามซอยสี่
สี่ซอย อืม
แต่เราอยู่ตรงตรงถนน
อืม
อันนี้จะเป็นรถวิ่งค่ะ
อ๋อถนนรถวิ่ง
ใช่
อ๋ออันนี้คือหน้าถนนรถวิ่งนะเนี่ย
อันนี้ใช่
อ๋อข้างในจะเป็นซอยหนึ่งถึงซอยสี่แค่นั้นเนาะ
ถ้าวันธรรมดานะคะจะเป็นถนนรถวิ่ง
อ่าโอเค
ใช่ค่ะแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ให้รถเข้า
จ้ะจ้ะ อ๋อ
เข้าได้อีกทีห้าโมงเย็น
อ๋อเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด
ได้แต่มอเตอร์ไซค์รถเล็กอะไรเงี้ย
อืมอ๋อคือถนนตรงเนี้ย
ใช
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็มีรถวิ่ง
่ ก็จะมีรถใช่มีรถมีรถยนต์วิ่ง
อืม อืมรถยนต์วิ่งเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เปิดให้ค้าขายกันนะ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่
เลือกได้นะครับ
เอา เอานี้นะ <coughs>
ขายราคากันเองพี่
อืม
สองร้อยถูกๆเลย
อ่ะเอาส
ครับ
มีร้อยห้าสิบกับสองร้อย โหนั่นมันใหญ่เนาะนี่ก็จะเล็กหน่อย
สองร้อยเริ่มเลย
ตัวกลางๆก็อ่ะ อันนั้นกี่ตัวโล
ห้า
อ่า อ่ะ
ห้าตัวโล
อันนี้อันเดียวกันเหรอ
ครับใช่เลย
แบบไข่เอาเอาโลนึงอ่ะ อ่ะโลละสองร้อยนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวฝากคนคนที่บ้าน นี่จ้ะมาได้เลยนะ อยู่ปากซอย
ห้าตัว
ห้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน เริ่ม เริ่มหนักแล้ว อันนี้ขากลับนะ ซื้อขากลับขาไปมันซื้อไม่ไหว
<laughs> นิ้วหนัก
<laughs> คิดว่าห้อยๆมีไข่ด้วยนะเพื่อน มีไข่ทุกตัวไหม
ก็มีมั่งไม่ไม่มีมั่ง
เออ นะ นี่จ้ะ โอเค ปลาสลิด โลละสองร้อย อันนี้ถือว่าถูกอยู่นะ
ปลาม้าสวยปลาม้าตัวใหญ่
เอออ่ะ
เนื้อเยอะ
อืม
ปลาเลือกได้จ้า
เลือกได้เลยครับ นี่ราคาถูกนะเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย
รับประกันร้านเนี้ยถูก
อืม ปกติขายสองร้อยห้าสิบนะไซส์นี่
ปลอดสารพิษ
อืมนี่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับไป นี่
เพราะปลาเราทำเอง
เดี๋ยวไปทอดนะ
เอาเท่าไหร่
โอเค
มีไข่ใช่ไหมไข่ทุกตัว
ไข่ อร่อยไข่ ไป ขอบคุณครับผม
ครับผม